สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิว TOYOTA REVO นะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 ENTRY ปี 2022 ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ คันนี้เป็นตู้ทึบ มาพร้อมกับล้อกระทะแบบนี้นะคะ เป็นล้อบรรทุกเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันเลยนะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ ที่ปรับกระจกเป็นแบบออโต้นะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้านะ ส่วนพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ เลขไมล์คันนี้วิ่งมา 62,038 กิโล หน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะ ลูกค้าใช้งานได้ปกติต่อบลูทูธได้นะคะ คันนี้ขับง่ายเพราะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ ไม่ช้ำสภาพดีเลยนะคะ คันนี้เป็นตู้ทึบนะคะ ด้านล่างท่อนะเดิมๆนะคะ แล้วก็คันนี้แหนบเดิมนะ 4 ชั้นนะคะ ช่วงล่างเดิมๆเลย ตรงนี้จะเป็นตู้ทึบนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูฝั่งหนึ่ง ตู้ทึบสภาพประมาณ 70% นะลูกค้า แต่ว่ายังใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ คันนี้ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเดินทางมาได้เลยนะ รถของเรานะคะ จอดอยู่ที่รถบ้านสหยานยนต์นะเลยแยกแครายมานิดเดียวนะคะ อยู่ซ้ายมือจะเห็นร้านแบบนี้เลย มีรถมากกว่า100 คัน หรือถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเดินทาง MRT มาก็ ติด MRT บางกระสอเลยทางออกประตูที่ 1 เลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นปี 2022 มาพร้อมล้อกระทะนะคะ อย่างที่แจ้งไปปีใหม่ไม่น้อยนะ ไม่วิ่ง 60,000 นะคะ มาดูที่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์คันนี้ 2.4 2,400 ซีซี ยังมีแต้มสีอยู่นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน คันนี้ร้านเรานะคะ รถคัดสภาพมาทุกคันเลย ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจรถบ้านสหยานยนต์เลยเดี๋ยวมาที่ราคานะคะ ราคาคันนี้ 489,000 บาทนะคะ 489,000 บาท ถ้าลูกค้าสนใจอย่างที่แจ้งไป ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือว่าโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ